สวัสดีค่ะ พอดีว่านาได้ยินศิลปินท่านหนึ่งได้บอกว่าตัวของเขานั้นเป็นคนที่มีบุคลิกลักษณะเป็นแบบพวก introvert หลายๆคนก็อาจจะงงๆว่าเป็นบุคลิกแบบไหนนะ introvert นาก็เลยไปค้นหาคำนี้มาให้นะคะว่าบุคลิกคนที่มีลักษณะ introvert นั้นเป็นคนที่มีลักษณะอย่างไรนะคะ ก็ไปเจอบทความนี้มานะคะ ที่ poppad ดอท คอม ค่ะ คนที่มีบุคลิกภาพเช่นนี้มักจมอยู่กับความคิดและความรู้สึกของตัวเอง รวมถึงรู้สึกสบายใจเมื่อได้อยู่ตามลำพัง หากอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีแนวโน้มให้เป็น extrovert หรือบุคลิกที่ชอบพบปะผู้คน กล้าแสดงออก และเป็นผู้นำ อาจทำให้คนแบบ introvert รู้สึกเครียดจนส่งผลต่อสุขภาพร่างกายและจิตใจ ก็คือบุคลิกลักษณะนี้มันจะมีสองแบบนะคะ introvert ก็คือจะเป็นลักษณะของคนที่ไม่ค่อยชอบแบบเปิดเผยตัวชอบอยู่เงียบๆสันโดษ ส่วนลักษณะของ extrovert ก็คือจะเป็นคนที่ชอบพบปะเข้าสังคม เจอผู้คน ในลักษณะของคนที่เป็น extrovert เอาไว้เดี๋ยวนาจะมาอ่านให้ฟังในคลิปต่อไปแล้วกันนะคะ ว่ามันจะเป็นลักษณะแบบไหน แต่ แต่นะคะ แต่อย่างไรก็ตาม บุคลิกภาพแบบ introvert นั้น เป็นเพียงลักษณะเฉพาะรูปแบบหนึ่งและไม่ใช่ความผิดปกติแต่อย่างใดนะคะ คนกลุ่มนี้จึงสามารถใช้ชีวิตอย่างปกติ และมีความสุขได้เช่นเดียวกับผู้ที่มีบุคลิกภาพอื่นๆที่แตกต่างกันออกไปคนที่มีลักษณะเป็น introvert นี่คือเขาไม่ได้เป็นผู้ป่วยนะคะ มันเป็นแค่ลักษณะบุคลิกของของตัวเขาเองอะค่ะ ซึ่งบางครั้งถ้าเขาจะจำเป็นต้องไปเจอสังคมเขาก็อยู่ได้นะคะ ชาว introvert เป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาลองดูกันค่ะว่าชาว introvert เป็นอย่างไร ชาว introvert เป็นอย่างไร หลายคนอาจเข้าใจว่าผู้ที่มีบุคลิกภาพเช่นนี้ต้องต่อต้านสังคมและเย็นชา แต่แท้จริงแล้วคนเหล่านี้อาจเป็นผู้ที่มีความอบอุ่นและใส่ใจคนรอบข้างได้เช่นกัน จึงไม่สามารถนำแนวคิดดังกล่าวมาใช้ตัดสินคนที่มีบุคลิกเป็นแบบ introvert ได้ ทั้งนี้ผู้ที่มีบุคลิกภาพแบบ introvert มักมีลักษณะดังต่อไปนี้ ใช้ความคิดได้ดีเมื่ออยู่ลำพัง แสดงทักษะการแก้ปัญหาหรือความคิดสร้างสรรค์ได้ดีที่สุดเมื่ออยู่ลำพัง จึงอาจไม่ชอบการประชุมหรือการสนทนาแบบกลุ่ม ชอบใช้เวลาอยู่กับตัวเอง เมื่อมีเวลาว่างมักพักผ่อนด้วยการทำกิจกรรมที่ได้อยู่กับตัวเอง แต่บางครั้งก็ต้องออกไปสังสรรค์กับคนรอบข้างด้วยเช่นกัน ไม่ชอบแสดงความคิดเห็น โดยเฉพาะท่ามกลางคนกลุ่มใหญ่ เพราะไม่ต้องการให้ตัวเองเป็นจุดสนใจ จึงอาจทำให้ผู้มีบุคลิกแบบ introvert ถูกขอให้แสดงความคิดเห็นบ่อยๆ มักหลีกเลี่ยงการพูดคุยหรือปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น โดยมักหลีกเลี่ยงช่วงเวลาเดินทางหรือสถานการณ์ที่ต้องพบปะคนมากมาย เช่น ขึ้นรถไฟฟ้า รอรถเมล์ หรือเดินผ่านย่านที่มีคนพลุกพล่านเป็นต้น ก็คือไม่ค่อยชอบอยู่ในเหมือนที่คนเยอะๆนะคะ แม้กระทั่งขึ้นรถไฟฟ้ารถเมล์ หรือเดินผ่านย่านที่มีคนพลุกพล่าน ก็คือไม่ค่อยอยากจะคุยหรือปฏิสัมพันธ์กับใครเลย ชาว introvert จะหลีกเลี่ยงการผู้คนพูดคุยกับคนที่กำลังหงุดหงิด มีงานวิจัยที่ทดสอบการตอบสนองการกรอกตาของผู้ที่มีบุคลิกภาพแบบ introvert และ extrovert โดยให้บุคคลทั้งสองกลุ่มจ้องมองภาพใบหน้าที่เคลื่อนไหวตาไปมาในจอคอมพิวเตอร์ พบว่าผู้ที่มีบุคลิกแบบ introvert จะหลบสายตาของภาพใบหน้าที่แสดงอาการไม่พึงพอใจ ซึ่งแตกต่างจากผู้ที่มีบุคลิกภาพแบบ extrovert ที่กรอกตาตามปกติ เนื่องจากผู้ที่มีบุคลิกภาพแบบ introvert จะอ่อนไหวต่อความรู้สึกเชิงลบ และมักคิดว่าที่ฝ่ายตรงข้ามรู้สึกโกรธเป็นเพราะตัวเองทำให้พวกเขาไม่พอใจ อืม ไม่ค่อยเริ่มต้นสื่อสารกับผู้อื่นก่อน ไม่ว่าจะเป็นทางโทรศัพท์ สังคมออนไลน์ หรืออีเมล คนที่มีลักษณะเป็น introvert จึงไม่เหมาะกับงานที่จะเป็นการติดต่อสื่อสารหรือพบปะผู้คนนะคะ ไม่ชอบเปิดการสนทนากับคนที่ไม่สนิท โดยเฉพาะกับคนแปลกหน้า และหากมีเรื่องที่ทำให้ไม่สบายใจ จะไม่ยอมเปิดเผยให้ผู้อื่นรับรู้ ยกเว้นกับคนที่ตัวเองรู้สึกสนิทและไว้ใจจริงๆ อืม อันนี้ก็น่าจะเป็นสำหรับหลายๆคนด้วยนะคะ ไม่น่าจะใช่สำหรับพวกที่ลักษณะของ introvert อย่างเดียว หัวเราะเจ้าเล่ห์อีกแล้ว บุคลิกภาพแบบ introvert ส่งผลกระทบต่อสุขภาพหรือไม่ ผู้ที่มีบุคลิกภาพแบบ introvert บางรายอาจมีปัญหาการเข้าสังคมและการรักษาความสัมพันธ์กับคนรอบตัว ทั้งการอยู่ท่ามกลางคนกลุ่มใหญ่ หรือการพบปะกับคนจำนวนมาก ก็อาจทำให้รู้สึกวิตกกังวลและเครียดจงส่งจนส่งผลเสียต่อสุขภาพร่างกายและจิตใจ ดังนี้ เสี่ยงต่อโรคซึมเศร้า หากผู้ที่มีบุคลิกภาพแบบ introvert ไม่เข้าใจในบุคลิกภาพของตัวเอง นำตัวเองไปเปรียบเทียบกับบุคคลอื่น หรือกดดันตัวเองเพื่อทำตามมาตรฐานที่สังคมอยากได้ ก็อาจทำให้มีแนวโน้มเกิดความเครียด ความวิตกกังวล และเสี่ยงต่อการเกิดภาวะซึมซึมเศร้าตามมาได้ นอกจากนั้นบุคลิกภาพที่ชอบเก็บตัวและไม่ออกไปเจอสังคมใหม่ๆ อาจส่งผลให้ มีความสุขได้ไม่บ่อย เท่าพวก extrovert เรามาดูข้อดีของการมีบุคลิกภาพแบบ introvert กันบ้างดีกว่านะคะ introvert นั้นเป็นเพียงบุคลิกเฉพาะรูปแบบหนึ่งที่ไม่ใช่ความผิดปกติ และเมื่อเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียระหว่างบุคลิกภาพแบบ introvert และ extrovert ซึ่งเป็นบุคลิกขั้วตรงข้าม พบว่าบุคลิกภาพแบบ introvert ก็มีข้อได้เปรียบหลายประการ เช่น introvert ผลกระทบจากการอดนอนน้อยกว่า โดยคาดว่าอาจเกิดจากสมองของผู้ที่มีบุคลิกภาพแบบ extrovert มักถูกกระตุ้นให้ตื่นตัวจากปฏิสัมพันธ์ทางสังคม จนทำให้สมองส่วนที่ควบคุมการตื่นตัวอาจอ่อนล้าและมีประสิทธิภาพในการทำงานน้อยกว่า จึงต้องการชั่วโมงการนอนมากกว่าผู้ที่มีบุคลิกภาพแบบ introvert introvert เสี่ยงต่อพฤติกรรมอันตรายน้อยกว่า เพราะมักชอบอยู่ในกรอบและไม่ค่อยลองทำอะไรใหม่ๆ จึงอาจไม่นิยมกิจกรรมที่เป็นอันตรายเช่นกิจกรรมโลดโผนหรือการเล่นการพนันเป็นต้น <laughs> ก็คงจะหมายถึงลักษณะของแบบพวกกีฬาผาดโผน extreme อะไรอย่างเงี้ย พวก introvert อาจจะไม่ค่อยนิยมเล่นก็เลยค่อนข้างจะแบบปลอดภัยมากกว่าพวก extrovert ที่อาจจะเป็นคนที่ดูเปิดเผยแล้วก็กล้าทำอะไรที่อยู่นอกกรอบมากกว่า ก็เลยจะค่อนข้างเสี่ยงกว่า พวกที่จะไม่ค่อยอยู่ไม่ค่อยเปิดเผยตัว แบบพวก introvert เท่าไหร่ โอเคค่ะ เรามาดูเคล็ดลับความสุขแบบ introvert กันนะคะ แรงกดดันทางสังคมอาจทำให้ผู้มีบุคลิกภาพลักษณะนี้รู้สึกเครียดหรือแปลกแยกจนบั่นทอนคุณภาพชีวิตที่ดี ทว่าผู้มีทว่าผู้ที่มีบุคลิกแบบ introvert สามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข ด้วยการปฏิบัติตามคำแนะนำดังต่อไปนี้นะคะ เริ่มเปิดการสนทนากับผู้อื่นก่อน โดยเน้นการพูดคุยกับคนกลุ่มเล็กๆ สอง ใช้เวลาอยู่กับตัวเองให้ดีที่สุด โดยไม่ต้องกังวลว่าพฤติกรรมเช่นนี้เป็นเรื่องแปลก อย่าวิตกกังวลไปเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นแค่บุคลิกภาพอย่างหนึ่งเท่านั้น ซึ่งเราสามารถแก้ไขบุคลิกภาพได้ถ้าเราอยากจะปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงมันก็ค่อยๆแก้ไขไปทีละน้อย หรือถ้าใครมีความสุขที่เป็นแบบนี้อยู่แล้ว ก็เข้าใจในสิ่งที่ตัวเองที่ตัวเองเป็น แล้วก็บอกกับคนรอบข้างให้เข้าใจในสิ่งที่เราเป็นด้วย ว่าเราเป็นคนที่มีลักษณะบุคลิกภาพแบบนี้ นะคะ ก็พยายามอย่าคิดมาก แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนผิดปกตินะคะ เพราะว่านี่มันไม่ได้เป็นสิ่งที่ผิดปกติหรือเป็นโรคชนิดหนึ่งแต่อย่างใด เพียงแต่ว่ามันเป็นแค่ลักษณะบุคลิกภาพเท่านั้นเอง <laughs> ก็แค่บอกให้คนที่อยู่ใกล้ๆตัวเราเข้าใจ แล้วก็ ให้รู้สึกตัวเองว่าถ้าเราทำแบบนี้แล้วมีความสุข แล้วก็ไม่ได้ว่าเดือดร้อนผู้อื่น แล้วเราก็ยังสามารถอยู่ในสังคมนี้ได้ ก็ อย่าไปคิดมาก แล้วก็พยายามปรับปรับเปลี่ยนจนไม่ใช่ตัวของตัวเองอะค่ะ เพราะมันอาจจะทำให้เรากลายเป็นโรคซึมเศร้าได้นะคะ อันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่ต้องระวัง ก็ ถ้าใครฟังมาจนถึงตรงนี้ได้ก็ต้องขอขอบคุณมากนะคะ ที่อยู่ฟังจนถึงสุดท้ายนี้ <laughs> แล้วก็ ถ้ายังไงครั้งต่อไปก็จะหา คำที่เกี่ยวกับว่า extrovert มาอ่านให้ฟังกันนะคะ แล้วถ้าใครคอยฟังเสียงโอยัวอยู่อ่ะไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่ายัวอยู่นอกบ้าน รู้สึกว่าจะมีแต่เสียงจิ้งจกที่ทักอะวันเนี้ย ไม่รู้เรอทักหรือเปล่า เรอทักก็ รักเธอไง <laughs> อืม พูดเองเขินเอง เราไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย